ถ้าคุณบังเอิญหยุดดูคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ แสงสว่างในตัวคุณกำลังปลุกคุณให้ตื่น ยินดีกับทุกคนที่เจอคลิปนี้ค่ะ แสงสว่างในตัวคุณกำลังเรียกคุณกลับบ้าน วันนี้ไพ่พลังจักรวาลนะคะ คือแสงสว่างนะคะ ออกมาชัดเจนเลยว่า นี่คือสารจากแสงดาว แสงดาวของคุณ แสงสว่างของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือสารจากแสงดาว คุณคือดวงวิญญาณที่มาจากแสงดาว คุณไม่ธรรมดาและคุณไม่ได้หลงทาง คุณแค่ลืมไปชั่วคราวว่าคุณมาจากไหน ไพ่ใบนี้นะคะ ส่งพลังงานบอกว่า คุณมีพลังการเยียวยาโดยธรรมชาติ คุณรับรู้พลังงานได้ลึกกว่าคนทั่วไป สังเกตตัวเองนะว่าใช่หรือเปล่า คุณรู้สึกไม่เข้าพวกกับคน มาเนิ่นนาน เป็นแบบนี้หรือเปล่า บางคนรู้สึกตั้งแต่เล็กๆเลยว่าฉันรู้สึกไม่เข้าพวกกับ แม้แต่คนในครอบครัวด้วยซ้ำ พูดคนละเรื่อง ไม่ค่อยมีใครเข้าใจคุณเลย สังเกตตัวเองเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า เพราะคุณไม่ได้ คุณแตกต่างที่มา มันคือสัญญาณว่าคุณมาจากแหล่งที่พลังงานสูงกว่า แสงของคุณไม่ต้องพิสูจน์กับใครค่ะ แค่เป็นตัวเองโลกก็รับรู้ได้ นี่คือ ไพ่จากแสงดาวนะคะ ไพ่พลังจักรวาลที่สื่อสารกับคุณใบแรกนะคะ นี่คือ สิ่งที่อาจารย์จับมาให้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันจะหมดเวลา Awakening สารจากจักรวาล Awakening สารจากจักรวาล สิ่งที่คุณกำลังรู้สึกไม่ใช่วิกฤต แต่มันคือการตื่น คุณโดนปลุกให้ตื่น คุณกำลังตื่นจากแพทเทิร์นเดิมๆ ความคิดเดิมๆ ความรักเดิมๆ งานเดิมๆ ที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนแท้ของคุณ กำลังค่อยๆหลุดออกไป อย่ากลัวความสับสน เพราะความสับสนคือประตูของการเกิดใหม่ นิ่งๆแล้วกลับมาที่จิตของตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆ อย่ากังวลใจกับสิ่งที่ เกิดขึ้นในความสับสนของตัวเอง ในการเปลี่ยนแปลงด้วยซ้ำนะคะ ใบที่3 โอ้โห อันนี้ชัดเจนมาก นี่คือสารจาก แม่พลังจักรวาล Star Mother How can to master yourself คุณได้รับการปกป้องค่ะ คุณได้รับการปกป้องจากแม่โลก คุณไม่ได้เดินลำพัง และคุณไม่เคยถูกทอดทิ้งด้วยซ้ำ พลังแม่จักรวาลกำลังอบอุ่นคุณอยู่ ต่อให้คุณอ่อนแอ ต่อให้คุณร้องไห้ คุณก็ยังปลอดภัยค่ะ ไม่เคยจับไพ่ใบนี้ได้เลยนะ รู้สึกว่าได้รับพลังมากๆเลยนะ ใครรู้สึกและสัมผัสว่าพอเห็นไพ่ใบนี้คือเรากำลังได้รับพลังงานของการอบอุ่น แสงของคุณจะเติบโตได้ดีเมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองพัก พักจากการเร่งรีบ พักจากการที่ต้องดิ้นรน พักกับเสียงผู้คน พักกับการต้องพิสูจน์ และนี่คือไพ่จากพลังจักรวาล อาจารย์ก็จับไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่พลังโลกมนุษย์เนาะ โอ้โห แล้วชัดเจนมาก ไพ่ที่ออกมา มันริงกันมาก ไพ่ใบแรกที่จับได้นะ Page of Cup หัวใจใหม่กำลังเริ่มต้น ความรู้สึกดีๆ ความรักบริสุทธิ์ หรือแรงบันดาลใจใหม่ที่ทำให้คุณหัวใจยิ้มได้ แค่คุณฟังเสียงหัวใจ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกลัว หยุดแล้วฟังเสียงหัวใจตัวเอง เพราะคุณมีเซนส์สัมผัส คุณรู้สึกสัมผัสได้ง่าย คุณแค่นิ่ง หยุดความกังวลทุกอย่าง แล้วฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะ เสียงในใจจะบอกคุณเอง 7 เหรียญ อันนี้เป็นสารที่สำคัญมากๆ เพราะมันเป็นเหมือน ห้วงเวลาที่มันนิ่ง มันเงียบ มันรู้สึกไม่กระเตื้องในชีวิต มันยังไม่อะไรเลยกับชีวิตนะ นี่สำคัญมากค่ะ 7 เหรียญมาบอกว่าสิ่งที่คุณลงมือทำไว้ ลงมือปลูกมันอะกำลังเติบโตแม้คุณจะยังไม่เห็นผลมันทันทีนะ สิ่งที่คุณทำมาไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันกำลังเติบโตค่ะ อย่าด่วนตัดสินตัวเองว่า ฉันคงทำไม่ได้หรอก มันคงไม่ใช่ทางฉัน มันคงแย่แล้วล่ะ มันไม่ใช่อะไรนู่นนี่นั่น อย่าด่วนตัดสินตัวเองค่ะ อย่าคิดว่าความพยายามของคุณสูญเปล่า จักรวาลเห็นทุกก้าวที่คุณทุ่มเท ที่คุณมุ่งมั่นและตั้งใจมัน ทุกอย่างมาถูกจังหวะของมันค่ะ เห็นไหมคะ คนนี้กำลังมองในสิ่งที่ตัวเองปลูกกับตัวเองกำลังทำ รู้สึกเหนื่อยว่ามันเห็นมันยังไม่ค่อยจะได้ดีเท่าที่ใจตัวเราอยากได้ แต่อย่าพึ่งตัดสินตัวเอง ทุกอย่างมาจะในจังหวะของมันเสมอ โอ้โห แล้วใบสุดท้ายชัดเจน Eight of Cups นี่คือไพ่ของความรักใหม่ พลังใจใหม่ การเริ่มต้นจากหัวใจที่แท้จริงของคุณ คุณกำลังได้รับโอกาสใหม่ทางอารมณ์ความรู้สึกใหม่ๆของคุณนั่นแหละค่ะ ความรักที่อ่อนโยนกว่าเดิมกำลังเข้ามาหาคุณ ใครที่มีความรักอยู่มันจะดีขึ้นกว่าเดิม ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องฝืน ถ้วยนี้เต็มเพราะคุณพร้อมแล้ว เต็มจนล้นอ่ะ เห็นไหมคะ ถ้วยนี้เต็มจนล้น เพราะคุณพร้อมแล้วที่จะรับพลังงานใหม่ พลังงานของ ความรักครั้งใหม่ ความรักใหม่ energy พลังงานรักใหม่ๆ ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วมันอาจจะ มันถึงจังหวะเวลาที่คุณและเขาจะแบบ ได้เปลี่ยน โมเมนต์ให้มันแบบ ถ้ามันจืดชืดมันจะดีขึ้นกว่าเดิม มันจะมี energy ของความอบอุ่นขึ้นมามากกว่าเดิม แต่ถ้าคุณโสดอยู่คุณจะเจอรักครั้งใหม่ที่ไม่ต้องฝืนตัวเอง ที่ไม่ต้องทำเพื่อพิสูจน์อะไร ที่ไม่ต้องแบบคุณเป็นตัวของตัวคุณเอง เพราะคุณอะมันมีความรักคุณค่าของคุณมันล้นเอ่อ มันจึงได้โหกระจายไปสู่ท้องทะเล และคุณเนี่ยแหละดึงดูดสิ่งพลังงานดีๆเข้ามาหาคุณด้วยคุณค่าของตัวคุณเองค่ะ กรุณากดตอง1ตอง7นะคะ การตื่นรู้ของคุณเริ่มต้นแล้ว ความคิดของคุณกำลังสร้างความจริงใหม่ค่ะ คุณเดินถูกทางแล้วแม้ยังไม่เห็นปลายทางแต่แสงนำทางคุณอยู่ค่ะ ฉะนั้น กดตอง1ตอน7ฉันตื่นแล้ว สั้นๆเลยค่ะ ฉันตื่นแล้ว คุณไม่ต้องกลายเป็นใครค่ะ คุณแค่จำให้ได้ว่าคุณคือแสง ขอให้แสงในตัวคุณส่องนำทางคุณกลับบ้าน กลับมาหัวใจที่แท้จริงของคุณค่ะ ยินดีกับทุกคนที่เจอคลิปนี้เจอแสงของตัวคุณเองค่ะ ยินดีมากๆค่ะ